สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดชาแนล
ช่วยมันคิดทิ้งเลยก็เบิด ให้เธอโยกลูกกระดาษ ก็ไปไปช่วยไปที่แล้วกันกี้เวเจอเยอะไปที ลองเท่ากับปึ๊ดเลยป้าป้าผู้เครื่องกระซับปัวป้าปุ่มกี่คือนั่นไป
<laughs> ขอบคุณค่ะ
จะเท่าเบี้ยเลยนะเวีย เท่าเคาะเลยจะเท่าเบี้ยเลยนะ
อ่ะกวาดไป
การจะน้ำให้ได้กี่เลย
เบี้ยหมอหุ่มเกา
เบี้ยเจไลน่ะ
เออล่ะ
เออ
หา
เยี่ยมพ้นได้กี่ <laughs> อะไรจะน่องเลยหินะ เรื่องนั้นก้อนมูอิดยาตุกละป้าน่ะตัวจะก้อยก็มี
อืม
แต่หิบึ้นก็ไปตุกกกับยาหิมวยปั้นเจ้าเนี่ยเยอะไปเลยช่วยช่วยมุดซ่องสมัยอยู่เอาต่ออยู่
<laughs>
เลยจนแปะไป แปะหิ ไปป้าเวียเจียวละ เฮ้ยจ้ะ
เริ่มผสมปูน
ตักน้ำมา เนี่ยมันมีถังใหญ่ๆเนี่ย
นี่ไงลูกคุเนี่ย
อยากก้อยเลยเนาะแล้วก็เนาะ แล้วเราก็เออและช่วยกัน
เออสกิปได้เด้อเด้อตาเลย เทไปเลย
ใช่อีกบ่
ใส่อีกเรื่อย
บ่ายโมงกว่า
ใส่อีกก่อนนะ พี่เอิร์ธเอาที่วันนั้นมา พอก่อน ไม่รู้ว่ามันเยอะไปหรือเปล่า แม่มเราแม่มเสียเนี่ยตา ให้อาโจโคลนู่นฮะ
เอาคู่มาตักนะ
นั่นก็ลูกคุนะสีน้ำตาล
มาวางไว้นี่ตักที่
หึ
ใส่เยอะ
แอะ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 
นี่ระเบิดใบห้าร้อยจะได้ก็โลดเยอะ บุกลอยบุกลอยจะดี จะหมูกันได้ นี่คือในเงา ที่เราที่เราปลอมเดี๋ยวนี้นี่เงาเนี่ย อย่าบางในกระดอนในบางใน
พอแล้วเราว่า
ใส่อีกแล้วนะ
นี่มัน งัดว่า ได้แล้วได้แจ้งนี่เลยที่เลยได้แจ้งนี่อยู่เลย นี่รัก อย่าเชื่อกันที่อย่างนั้นมันว่ากันไป
ฮะ
ลองดูก่อน พอแล้วล่ะ
มาก็มา อันนี้อาหารนี่มา
โอเค นะ ฝากไว้เท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ
ผสมปูนนะคะเตรียม เทอะไรล่ะตาเทลิ้นเหรอ
เท จับระดับแผ่นเพจนั่นแหละ
ผสมปูนไว้ก่อนนะคะ
เราก็ได้ปูนที่ละเอียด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 เหมือนปูนที่เราใช้เทพื้นต่างๆนานานะครับ
เดี๋ยวค่อยเทนะ อืม
ก็ครับผม
ไว้ตรงโน้น
เราจะไปไหน ยัง บ๊ายบายครับผม
ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือ เดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูตอนที่ เราเทนะคะเนาะ ตอนนี้ก็ผสมให้มันในนี่ก่อนเข้ากันก่อน คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องคนบ้าเห็ดชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ